องค์วิศิษฏ์ศิลปินถิ่นสยาม สมพระนามเอกองค์ทรงอุปถัมภ์ ศิลปะธำรงรัฐวัฒนธรรม ทรงหนุนนำดุริยางค์สร้างวิชา คุณธรรมนำความรู้สู่มืออาชีพ ดุจประทีปส่องสถานการศึกษา อัตลักษณ์นาฏศิลป์ถิ่นบูรพา น้อมนำมาปฏิบัติอย่างชัดเจน วิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรี สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ กระทรวงวัฒนธรรม เป็นสถาบันการศึกษาที่จัดการศึกษาและส่งเสริมวิชาการทั้งระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ และอุดมศึกษาในด้านนาฏศิลป์ ดุริยางคศิลป์ และคีตศิลป์ รวมทั้งศิลปวัฒนธรรมระดับชาติและนานาชาติ ปัจจุบันวิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรี ได้เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ และระดับอุดมศึกษา ปรัชญา สาธุโขสิปปกัง นามะอปิ ยาทิสกีทิสัง ขึ้นชื่อว่าศิลปะ แม้เช่นใดเช่นหนึ่ง ก็ยังประโยชน์ให้สำเร็จได้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานในโอกาสครบรอบ หกสิบ ปีวิทยาลัยนาฏศิลป์ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งวิทยาลัยนาฏศิลป์ในส่วนภูมิภาค และวิทยาลัยช่างศิลป์ได้นำไปเป็นปรัชญาประจำวิทยาลัยเช่นกัน คณะผู้บริหาร นางพรอุษาแก้วสว่าง ผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรี นางสาวจิรพันธ์พึ่งบุญณอยุธยา รองผู้อำนวยการฝ่ายศิลปวัฒนธรรม นายวัฒนพลเทียนทอง รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร นางสาวสุกัญญาขันกสิกรรม รองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียนนักศึกษา ดอกเตอร์รณชัยนันทโชติ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ เครื่องแบบการแต่งกายของชุดนักเรียนหญิงและชุดนักเรียนชายแยกประเภทออกเป็น ชุดนักเรียนมัธยมศึกษาตอนต้น ชุดนักเรียนประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชุดพละศึกษา ชุดลูกเสือ ชุดเนตรนารี ชุดประจำวิทยาลัย ชุดนักศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรีได้จัดการศึกษาโดยแบ่งตามภาควิชาดังนี้ ภาควิชาศึกษาทั่วไป กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ภาควิชานาฏศิลป์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาชีพเฉพาะ สาขานาฏศิลป์โขน แบ่งออกเป็น โขนพระ โขนยักษ์ โขนลิง กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาชีพเฉพาะ สาขานาฏศิลป์ละคร แบ่งออกเป็น ละครพระ ละครนาง ภาควิชาดุริยางคศิลป์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาชีพเฉพาะ สาขาปี่พาทย์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาชีพเฉพาะ สาขาเครื่องสายไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาชีพเฉพาะ สาขาคีตศิลป์ไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาชีพเฉพาะ สาขาดุริยางค์สากล โดยยังมีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน อาทิ กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนำจิตอาสา และกิจกรรมเพื่อสังคม กิจกรรมชมรม กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมรักษาดินแดน รวมถึงกิจกรรมทัศนศึกษา ด้านงานศิลปวัฒนธรรม วิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรี ได้มุ่งเน้นไปทางการวิจัย สร้างสรรค์ และเผยแพร่ ผลงานการแสดงออกสู่สายตาประชาชนโดยแบ่งออกเป็น ด้านงานวิจัยสร้างสรรค์ศิลปะการแสดงอาทิ ระบำหัตถศิลป์ถิ่นบูรพา การแสดงสร้างสรรค์ชุดผู้กล้าเองกอ ระบำวิจิตรจินดา ระบำนาฏยาชาตรี ระบำชักกะเย่อเกวียน ระบำกรีฑากาสร รวมทั้งการเผยแพร่การแสดงในประเทศและต่างประเทศ ในระดับอุดมศึกษาแบ่งออกเป็นสองหลักสูตรดังนี้ สาขาวิชานาฏศิลป์ศึกษา สาขาวิชาดนตรีศึกษาแบ่งเป็น วิชาเอกดนตรีไทย วิชาเอกดนตรีสากล โดยทางวิทยาลัยมิได้มุ่งเน้นการเรียนการสอนในด้านนาฏศิลป์เพียงอย่างเดียว แต่ยังคงคำนึงถึงความรับผิดชอบต่อสังคม และการจัดกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ อาทิ รำถวายรำลึก พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า การจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว การจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี การจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรี มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ดังนี้ หอพักนักเรียนนักศึกษา ห้องพยาบาล โรงอาหาร ร้านกาแฟ สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ วิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรี มุ่งมั่นพัฒนานักเรียนนักศึกษาให้เป็นบุคลากรในสังคมที่มีคุณภาพ โดยยึดหลักแนวทาง อนุรักษ์ สืบสานงานศิลป์ ก้าวทันเทคโนโลยี มีคุณธรรม นำความรู้ สู่มืออาชีพ